มารอบนี้มาดูทุเรียนใหม่ครับ กำลังลูกจะใหญ่อยู่อย่างดีเลยครับนี่ ดูนะครับ ขนาดไซส์ใหญ่ก็ลูกเท่าฝ่ามือกว่าแล้ว ถ้ามองดูก็น่าจะได้สัก 4-5 ขีด 4-5 ขีดประมาณเนี้ย แต่ว่ามัน ช่วงนี้ ยอดอ่อน ทุเรียนแตกกันเยอะใบอ่อน เพียบว่างั้นเถอะเพราะฝนเข้าอะไรเข้าเนี่ย มันทุเรียนจะแตกยอดใหม่พอแตกยอดใหม่ปั๊บมันก็จะถีบลูกเก่าทิ้ง สังเกตดูนะครับ มองเห็นชัดไหมครับปกติ ขั้วทุเรียนมันจะเป็นตามขั้วอย่างนี้หนึ่งใช่ไหมฮะหนึ่ง สอง พอมานี่เสร็จแล้วก็มานี่สาม ไอ้ตำแหน่งผิวบนเนี่ย จะเป็นข้อต่อของทุเรียน อยู่ดีๆแล้วมาโผล่ข้อตรงนี้แหละ เห็นไหมครับข้อที่สี่ นี่คือเริ่มเป็นรอยเว้าครับ พอเป็นรอยเว้าอย่างเงี้ยต่อไปอนาคต ลูกเนี้ย อาจจะสลัดลูกทิ้งเพราะเริ่มเป็นรอยแล้ว เห็นชัดไหมครับนี่ ปกติมันจะไม่อย่างนั้นมันจะเป็น ท่อนเดียวยาวติดกันเลย พอเราเห็นแบบลักษณะนี้นะครับนี่ ก็ หาวิธีกันไม่ให้ลูกมันร่วง ก็ใช้ตัวเนี้ย กันเพราะว่า มันจะดึงเข้า ไม่ให้ลูกมันร่วงว่างั้นเถอะ ให้แผลมันปีน้อยที่สุด เพิ่ง สังเกตอยู่มาหลายวันแล้ววันนี้มาเพิ่งเห็นเป็นรอยขึ้นมา อีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับนี่ อีกฝั่งด้านข้างของ ทุเรียน มองไม่ชัดจะให้ดูดีๆ ลักษณะมัน เห็นไหมครับนี่ ปกติมันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ทุเรียนน่ะ งงไหมก็คือหนึ่ง มันจะเป็นข้อของทุเรียนหนึ่ง แล้วก็ลงมาเป็นอันนี้อันที่สอง แล้วลงมาอันนี้อันเป็นอันที่สาม อันที่สามเนี่ยมันจะไม่มีรอยต่อ เห็นไหมครับรอยต่อมันจะนิดเดียว ภาพมันสะท้อน รอยต่อนิดเดียวแต่พออ้อมมาอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ ด้านนี้เป็นรอยปีแล้วเริ่ม ลักษณะเหมือนมันจะทิ้งลูกอะ ถ้าเป็นข้อ ติดกันอย่างเงี้ย อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็ร่วง เนี่ยเดี๋ยวก็ร่วงไม่นานหรอกแบบเนี้ย นี่คืออาการเริ่มแรกของ ทุเรียนจะสลัดลูกทิ้ง ทางแก้นะครับมีวิธีทำก็คือหาตัวรองข้างล่าง พอรองข้างล่างเสร็จแล้วก็ ดึงย้อนสอนนะครับ ดึงย้อนจากฝั่งด้านเนี้ย ขึ้นโค้งมาหาฝั่งด้านเนี้ย เรียกว่าให้มันงอกลับด้านอีกทีหนึ่ง แล้วก็โยงขึ้น ข้อต่อตรงนี้ก็จะเริ่มไม่ค่อยปีเยอะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวดูวิธีทำครับ เสร็จแล้วครับวิธีมัน ก็ ไอ้ตะข่ายนี่เป็นของ มุ้งลวดกันยุงเสร็จแล้วก็หาเชือกที่เป็นลวดด้านใน เวลาหมุนมันจะได้เวลาเราหมุนมันจะได้ล็อกง่ายๆหน่อย ก็ดึงฝั่งนี้ไว้พยายามดึงฝั่งนี้ไว้ เพราะว่าแผลตรงนี้มันจะปี อีกสักหน่อยถ้าเยอะๆก็เยอะขึ้นเดี๋ยวก็หลุดเพราะอาการเริ่มแรกมาแล้วนี่ วิธีการลูกร่วงนะครับในกรณีที่ ใบอ่อนแตกเยอะจัดแล้วคราวนี้มันจะสลัดลูกทิ้ง เพราะว่าวิธีนี้ผมเคยทำมาแล้วทีหนึ่งใช้ได้ แต่ลองมาดูตัวอย่างที่มันลักษณะอาการเริ่มแรกของมัน เพราะป้องมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา มาดูต่ออีกลูกหนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกลูกหนึ่ง ที่อยู่สูงกว่าขึ้นข้างบนขึ้นมาหน่อย แต่ว่า ดูลักษณะนะครับ ตรงขั้วของทุเรียน บังนิดนึง ตรงขั้วเขาเนี่ยดูสภาพนะครับหนึ่งข้อ สอง แล้วก็ลงมานี่สาม อันที่สามนะครับนี่คือขั้วของทุเรียนที่ปกตินะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ นี่ คือไม่ร่วง ลักษณะแบบนี้นะครับคือไม่ร่วงแน่แต่ถ้าเมื่อไหร่ ข้อมันออกตรงเนี้ย เพิ่มมาอีกข้อหนึ่งเนี่ยเป็นรอยเว้าขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าลูกนั้นเนี่ยเตรียมสลัดลูกทิ้ง ต่างกับลูกแรกที่เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะที่ว่าทุเรียนเราจะ ร่วงหรือไม่ร่วงนะครับในกรณีที่ว่าทุเรียน มันแตกยอดอ่อนกำลังงามๆเลย ปัญหาทุเรียนร่วงหลักการดูว่างั้นเถอะครับพูดง่ายๆ ถ้าปกติแล้วมันต้องเป็นข้อแบบสมบูรณ์ของมันธรรมชาติทั่วไปก็คือ1 2 3รวมถึงจุกนี่แล้ว1 2 3แต่ลูกเมื่อกี้4ครับเพราะมันเป็นข้อนิดๆระหว่างตรงรอยต่อตรงเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะร่วง ทางแก้นะครับวิธีกัน นะครับ แต่ลูกนี้ก็ใหญ่ใหญ่กว่าลูกข้างล่าง ถือว่าใหญ่กว่าครับนี่ลูกนี้ กันไว้ก่อนครับเดี๋ยวลูกร่วงเพราะว่าช่วงนี้ ยอดทุเรียนอ่อน แตกเยอะหน้าฝนพอดี ดูมันก็ ดูดีนะครับนี่ เอ้ยมดแดง เดี๋ยวก่อนครับ พอดีอยู่ที่สูงมัน ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยทำไม่ได้ สูงจัดไม่มีที่จับที่วาง มัน เชือกเรากะว่าจะต่อตรงนี้ให้มันม้วนครับ ไม่ถึงซะแล้ว ต้องเปลี่ยนใหม่ครับนี่ใช้ไม่ได้แล้ว เอาใหม่ เชือกสั้นไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ ก็เอาตะข่ายรองไว้เพราะหนามมันจะทิ่มเกาะอัตโนมัติอยู่แล้ว ทิ่มเข้ารูตะข่ายพอดีไม่มีทางดิ้นเลยครับเสร็จแล้วก็ดึงไอ้ตัวเนี้ย ให้มันตึงๆมือนิดนึงนะครับ ดึงขั้วตรงนี้ให้มันตึงมือนิดนึง เชือก ไอ้ที่ยาวๆลงมาเนี่ย ที่มันยาวลงมาเนี่ยยาวๆเนี่ยไม่เป็นไรครับพออีกสักหน่อยนะครับ ประมาณสัก ครึ่งเดือน หรือประมาณ ไม่น่าจะเกินครึ่งเดือน20 วันเนี่ยลูกมันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ความยาวมันจะทิ้งลูกให้ลงต่ำกว่านี้ สังเกตดูข้อปัจจุบันนี้เนี่ย ไอ้ข้อตรงเนี้ยมันจะยืด ตรงดิ่งลงมาเลย พอถ้าลูกมันใหญ่ขึ้นมันจะค่อยๆข้อตรงนี้มันจะโค้ง พอโค้งลงเนี่ย ไอ้เชือกตรงเนี้ยที่เรามัดไว้เนี่ยนะครับเนี่ยก็มาคลายออกซะแล้วก็ให้มันหย่อนลงมาได้รูปได้ทรงมันปกติ ก็คือ อันเนี้ยมันช่วยในการพยุงแล้วก็ เวลาใหญ่ขึ้นแล้วก็ขยายได้ ข้อดีของมันนะครับนะเสร็จแล้ว ไอ้ตะข่ายเราที่รองเนี่ยมันจะดึงไว้ มันมีข้อดีอันหนึ่งก็คือ พอเราหนุนตูดอย่างนี้ประจำนะครับ ไอ้ภูลูกเนี้ยมันจะค่อยๆเป่งและใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบังคับลูกไปในตัวด้วยเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วทีหนึ่งแล้วเห็นมาแล้ว ของเก่านะครับ มีอยู่รอบนึงเนี่ย ไอ้ขั้วตัวเนี้ย ไม่ใช่ขั้วตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง มันขาดไปครึ่งหนึ่ง จะหลุดแล้วจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่คราวนี้ผมใช้ตัวดึงนี่แหละดึงย้อน ลองแล้วก็ดึงย้อนกลับตรงไหนแตก แตกตรงไหนดึงย้อนตรงนั้น ผลปรากฏว่านานๆไป มันติดกันกับเหมือนเดิม มันเป็นเหมือนเนื้อเยื่อที่เขามาหุ้มถึงกันได้เหมือนเดิม แล้วลูกนั้นสุกด้วยไม่เสีย แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่ดึงนะครับมันก็จะหลุดร่วงไปเลยแต่ ปกติแล้วไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นข้ออย่างเงี้ยครับ1 2 3ข้อเนี่ยถือว่าเป็นปกติ ถ้าเพิ่มข้อที่4เมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าไอ้ลูกนั้นเตรียมท่าแล้ว วิธีสังเกตง่ายๆครับ แล้วก็ การสังเกตหนึ่งอย่าง แล้วก็สองวิธีดึงลูกไม่ให้ลูก มันสลัดลูกทิ้ง เพราะว่า ยอดอ่อนมัน มาใหม่ปั๊บใน ต้นทุเรียนเนี่ยถ้าเขารู้ว่ายอดอ่อนขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยต้นเขาไม่ตาย พอเขาไม่ตายเขาก็จะสลัดลูกทิ้ง ก็ ถือว่าเขาไปต่อได้ไงลูกเขาก็ไม่เอาแต่ถ้าเมื่อไหร่ยอดเขาไม่แทงยอดใหม่ อยู่ซื่อๆตรงๆเหมือนต้นเขาจะตายอ่ะเขาจะผลิตลูกให้เรา ทดแทนว่างั้นเถอะทำนองคล้ายๆกัน ถ้าต้นใกล้ตายลูกก็ติด ถ้าดอกงามรากเดินดีลูกก็ร่วง มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แต่วิธีแก้ก็มีแบบนี้แหละ เพราะว่า เดี๋ยวไปดูยอดอ่อนกำลังแตกเต็มเลยแล้วลูกมันก็จะสลัดทิ้ง เดี๋ยวย้อนไปดูให้เปรียบเทียบนะครับอันนี้คือลูกข้างบนที่มันมี1ข้อ2ข้อ3ข้อใช่ไหมครับ เรามาเปรียบเทียบให้ดู นี่ดิ ตัวนี้ข้อดีของมันน่ะ ยอดนี่โอ้ย ดูยอดใหม่นะครับจากข้อที่มันแตกขึ้นมา เป็น ความยาวเป็นคืบเลย ยอดมันแตกมันพุ่งมาเนี่ยโห อย่างงามเลยดู เรียกว่า ถ้าแตกได้ขนาดนี้ถ้าต้นเล็กๆนะครับสมมติถ้าเป็นต้นเล็กต้นอะไรเพราะงั้นนะถ้ายอดพุ่งขนาดนี้ถือว่าราก สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ เรียกว่างามเลยแหละ แต่ข้อเสียมัน พอพวกนี้เยอะๆเข้ามันจะถีบลูกทิ้งเด้ งามจัดลูกก็จะทิ้ง มันก็เป็น ธรรมชาติของทุเรียนน่ะ นี่ เหมือนกันไหมครับข้างบน จากข้อของทุเรียนนะครับนี่1 2 3แล้วมันมีเบิ้ลเห็นไหมครับ ลักษณะเนี้ย แบบเนี้ยเตรียมสลัดลูกทิ้งแล้วครับ แบบเนี้ยเห็นไหมครับชัดไหม แต่นี่เป็นร่องเฉยๆยังไม่ถือว่าแตก เรียกว่าเป็นร่องเตรียมตัวทิ้งว่างั้นเถอะ แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้น ตึงๆไว้หน่อย หมุนอีกสักรอบ ตึงแล้วครับแน่นละ แน่นแล้วครับนี่ ดึงเชือกให้มันแน่นขึ้นไม่งั้น พูดง่ายๆก็คือ แตกฝั่งนี้เริ่มปีฝั่งนี้ก็ดึงฝั่งนี้แหละครับ ดึงฝั่งนี้ขึ้นแตกด้านนี้ดึงด้านนี้ ให้มันแน่นๆ โอเคนะครับ